สวัสดีค่ะ พบกับการประชาสัมพันธ์ข่าวสารจากทางเทศบาลเมืองตะพานหินค่ะ ประกาศเทศบาลเมืองตะพานหิน เรื่องรับสมัครบุคคลเพื่อการสรรหาและการเลือกสรรเป็นพนักงานจ้าง โดยเทศบาลเมืองตะพานหินมีความประสงค์จะรับสมัครบุคคล เพื่อจัดจ้างเป็นพนักงานจ้าง ประเภทพนักงานจ้างทั่วไป ในตำแหน่งคนงานกองคลัง โดยเปิดรับจำนวน1อัตราค่ะ ขอให้ผู้ประสงค์จะสมัครเข้ารับการเลือกสรรติดต่อสอบถามขอใบสมัคร และขอทราบรายละเอียดและยื่นใบสมัคร ได้ที่งานการเจ้าหน้าที่ ฝ่ายอำนวยการสำนักปลัดเทศบาลชั้นหนึ่งเทศบาลเมืองตะพานหิน โดยติดต่อสมัครได้ในระหว่างวันที่ 27 มกราคม ถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 โดยติดต่อได้ในวันและเวลาราชการค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากเทศบาลเมืองตะพานหิน โดยเทศบาลเมืองตะพานหินกำหนดจัดฝึกอบรม โครงการใส่ใจผู้สูงอายุ คนพิการด้วยสายใยรักในครอบครัว ประจำปีงบประมาณ 2568 เพื่อจัดกิจกรรมฝึกอบรมให้ความรู้ และกระบวนการส่งเสริมการเรียนรู้ให้ผู้สูงอายุ และประชาชนทุกช่วงวัย ได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะในการดูแลตนเอง อันจะนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างมีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยกำหนดจัดกิจกรรมในวันพฤหัสบดีที่ 23 มกราคม 2568 ณ ห้องประชุมชั้น 2 อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองตะพานหิน จึงขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนผู้สนใจได้เข้าร่วมกิจกรรม โครงการใส่ใจผู้สูงอายุ คนพิการด้วยสายใยรักในครอบครัว ในวันพฤหัสบดีที่ 23 มกราคม 2568 ณ ห้องประชุมชั้น 2 อาคารอเนกประสงค์ เทศบาลเมืองตะพานหินค่ะ ประกาศโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน เรื่องรับสมัครบุคคล เพื่อคัดเลือกเป็นลูกจ้างเหมาบริการรายเดือน โดยโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินมีความประสงค์จะรับสมัครบุคคล เพื่อคัดเลือกเป็นลูกจ้างเงินเหมาบริการรายเดือน ในตำแหน่งต่อไปนี้ 1. พยาบาลวิชาชีพปฏิบัติงานกลุ่มการพยาบาล รับจำนวน 5 อัตรา 2. ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุข ปฏิบัติงานผู้ป่วยนอก รับจำนวน 1 อัตรา 3. นักวิชาการสาธารณสุข ปฏิบัติงานกลุ่มงานปฐมภูมิและองค์รวม รับจำนวน 1 อัตรา 4. ผู้ช่วยแพทย์แผนไทย รับจำนวน 1 อัตรา 5. พนักงานช่วยเหลือคนไข้ กลุ่มการพยาบาลรับจำนวน 6 อัตรา 6 พนักงานบริการปฏิบัติงานจ่ายกลาง รับจำนวน 1 อัตรา 7 พนักงานรักษาความปลอดภัย รับจำนวน 1 อัตรา และ 8 พนักงานบริการ ปฏิบัติงานคนสวน รับจำนวน 1 อัตราค่ะ ขอให้ผู้ประสงค์จะสมัครคัดเลือกยื่นใบสมัครได้ที่งานธุรการฝ่ายบริหารทั่วไป อาคารผู้ป่วยนอก 1 ชั้น 3 โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน โดยติดต่อสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 30 มกราคม 2568 โดยติดต่อสมัครได้ในวันและเวลาราชการค่ะ ข่าวจากสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ของลูกค้าธกส.อำเภอตะพานหินทับคล้อเรื่องขอเชิญร่วมประชุมใหญ่สามัญ ตามที่สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ของลูกค้าธกส.อำเภอตะพานหินทับคล้อได้ดำเนินกิจการด้านการสงเคราะห์แก่สมาชิกจนสิ้นปีบัญชี 2567 คณะกรรมการดำเนินงานมีมติให้จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2567 ในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 8:30 น.ณ อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลตะพานหินวิทยาคาร เพื่อพิจารณารายงานประจำปี แสดงผลการดำเนินกิจการปี 2567 รายงานฐานะทางการเงิน พิจารณาแต่งตั้งที่ปรึกษาสมาคมค่ะ ดังนั้นเพื่อการดำเนินงานของสมาคมเป็นผลดีเกิดประโยชน์แก่เกษตรกร ซึ่งเป็นสมาชิกของสมาคม จึงขอเรียนเชิญทุกท่านได้ไปเป็นเกียรติและให้ข้อเสนอแนะในการดำเนินงานแก่คณะกรรมการและสมาชิกที่มาร่วมประชุม โดยพร้อมเพรียงกันในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 8:30 น.ณ อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลตะพานหินวิทยาคารค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากธนาคารออมสินสาขาตะพานหิน เนื่องจากเดือนมกราคมเป็นเดือนแห่งเทศกาลวันเด็ก ธนาคารออมสินยังคงสนับสนุนการวางแผนเพื่ออนาคตของลูกรักที่มีอายุไม่เกิน 15 ปีทำประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์เพื่อการศึกษา 20/10 โดยคุ้มครอง 2 ชีวิตใน 1 กรมธรรม์ทั้งผู้เอาประกันและผู้ชำระค่าเบี้ยประกันภัย พร้อมรับเงินคืนทุกปี โดยรับเงินคืนตลอดสัญญาสูงสุด 195% ของจำนวนเงินเอาประกันภัยค่ะ ส่งค่าเบี้ยประกันขั้นต่ำเดือนละ 1,410 บาท หรือรายปีปีละ 15,669 บาท ระยะเวลาส่งค่าเบี้ย 10 ปี คุ้มครอง 20 ปี เริ่มทำวันนี้เพื่ออนาคตที่ดีของลูกรัก และถ้าสมัครภายใน 31 มกราคมนี้ รับกระเป๋าเป้สุดน่ารักฟรีทันทีค่ะ ด่วนของมีจำนวนจำกัดนะคะ สนใจติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินสาขาตะพานหิน หรือติดต่อได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ 086-623-9968 ค่ะ บทความเพื่อสุขภาพจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน เรื่องตรวจคัดกรองมะเร็ง รู้ก่อนลดความเสี่ยง WHO แนะนำให้มีการตรวจคัดกรองมะเร็ง เช่นเดียวกับการตรวจสุขภาพประจำปี แม้ไม่มีอาการใดๆ เพื่อค้นหาความผิดปกติของเซลล์ตั้งแต่ระยะเริ่มต้น มะเร็งหลายชนิดสามารถรักษาได้ค่ะ หากพบตั้งแต่ระยะเริ่มแรก รวมถึงช่วยลดอัตราการเสียชีวิตลงได้ การตรวจคัดกรองหามะเร็งเป็นทางเลือกและมีส่วนช่วยในการค้นหาผู้ที่มีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดมะเร็ง โดยเฉพาะในมะเร็งที่พบบ่อย ได้แก่มะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก มะเร็งลำไส้ และมะเร็งตับ การมีสุขภาพดีปราศจากโรคภัยเป็นความต้องการพื้นฐานของทุกคน นอกจากการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายและนอนหลับพักผ่อนเพียงพอ การตรวจสุขภาพประจำปีเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่มีความจำเป็นอย่างยิ่ง เพราะนอกจากจะเป็นการตรวจสภาพความสมบูรณ์ของร่างกายแล้ว ยังเป็นการค้นหาความผิดปกติของโรคต่างๆ ก่อนลุกลามค่ะ ซึ่งสามารถรักษาได้ทันท่วงที โดยเฉพาะโรคร้ายแรง อย่างโรคมะเร็งต่างๆ ที่หากพบตั้งแต่ระยะเริ่มต้น อาจรักษาให้หายได้ จึงขอเชิญชวนกลุ่มเป้าหมายที่มีคุณสมบัติให้มาตรวจคัดกรองดังนี้ค่ะ มะเร็งปากมดลูกอายุตั้งแต่ 30 ปีขึ้นไป มะเร็งเต้านม สตรีอายุ 35 ปีขึ้นไป มะเร็งตับ ประชากรเกิดก่อนปี 2535 ตรวจคัดกรองหาเชื้อไวรัส ตับอักเสบ B และ C มะเร็งลำไส้ประชากรอายุ 50-70 ปี แม้โรคมะเร็งจะเป็นโรคที่อันตรายและน่าวิตกในคนจำนวนมาก แต่มะเร็งหลายชนิดสามารถรักษาให้หายขาดได้ หากตรวจพบตั้งแต่ระยะเริ่มต้น ซึ่งส่วนใหญ่ตรวจพบตั้งแต่ยังไม่มีอาการ จากการตรวจสุขภาพประจำปี รวมถึงการตรวจค้นหาผู้ที่มีความเสี่ยงสูง ต่อการเกิดโรคมะเร็งต่างๆ การตรวจคัดกรองโรคมะเร็งได้รับการยอมรับและมีประโยชน์อย่างมาก โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นมะเร็ง เช่น มีประวัติคนในครอบครัวเป็นมะเร็งเมื่ออายุยังน้อย ดังนั้นการตรวจคัดกรองมะเร็งเพื่อหาผู้ป่วยในระยะเริ่มต้น ถือเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ สนใจติดต่อสถานบริการสาธารณสุขของรัฐในพื้นที่ใกล้บ้านทุกแห่ง ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินค่ะ สำหรับท่านใดที่มีข่าวสารต้องการที่เทศบาลเมืองตะพานหินประชาสัมพันธ์ สามารถส่งตรงได้ที่งานประชาสัมพันธ์ชั้น 2 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางการติดต่อของเทศบาล ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook line YouTube หรือ TikTok แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ